ชุดมันจะได้หมดเลยนะครับ เพื่อนคอยดูนะครับ เราสามารถเลือกได้หลายอันแบบเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ อ่ะบีจะ เลือกสี่เออก็ไม่ได้ แล้วแต่คนเลยครับแล้วแต่แต่ละคนเลยครับว่าคุณจะเลือกอะไรกันอ่ะ ปกติมันจะมีร้อยใช่ไหมครับตอนนี้มันมียี่สิบห้าครั้งเออ นี่นะนี่นะครับตอนนี้บีไม่ได้เป็น impostor ครับเราก็ไปรับ quest ตามปกติเลยนะครับโอ้โหเดี๋ยวตามมานะครับ ตอนเนี้ย มันมันคือโปรชุดนะครับ เพื่อนๆไปดูวิดีโอช่องช่องคนอื่นได้นะครับ ว่ามันต้องทำยังไงนะครับค้นหาใน YouTube ได้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม ที่บีดบอกวิธี การการการ การไปดูช่องอื่นเนาะจะได้โปรชุดนะครับง่ายมากบีดทำได้แล้ว เขาบอกว่า this is body เขาน่าจะสแกน body แล้วเขาบอกว่าสีขาว ทำไมเราต้องคำว่า y y แล้วต้องพูดว่า y นะครับ h h y ตกลง แล้วก็พิมพ์คำว่า y อ่าไม่มีใครสนใจเราเราโหวตตามเขาก็ได้นะครับ y เขาก็ไม่พูดอีกมันต้อง มันต้อง y นะครับเพราะว่า เธอยังไม่รู้เหตุผลเลย โอ้ บอกแล้วมันต้องมีคำว่า y ก่อนนะ แต่ทุกคนรู้โหวตไปหมดแล้วอะ เหมือนคนที่โหวตทั้งหมดมันก็ไม่ได้เป็น impostor หรอก เนาะ ต้องรอว่า impostor จะเป็นอะไร อ้าวมีต้องมาจากเดี๋ยวเราไปต้องทำไปอัปเกรดก่อน quest เราเยอะอยู่หรือ ห้องห้องพยาบาล ตอนนี้ปิดเจอศพนะครับ ปิดเห็น orange สีส้มนะครับ ลง orange เราก็จะโหวต orange เลยนะครับอ่ามีคนโหวตกับบีสองคน เอ มีเห็น orange มันเดินผ่าน I think บอกว่า me and blue went fight right แต่ว่าเออมี เรากับ fight right เรากับ แฟกไลท์อ้าว สีส้มเออใช่ครับถูกแล้ว เหมือนสีส้มจะเป็นหรือเปล่าไม่รู้ เป็นแอนอิมพูเซอร์บอกเลยว่ามันอยู่ใกล้ๆทางประตูตอนนี้เราต้องรีบไปซ่อมไฟก่อนนะครับ ภารกิจเดี๋ยวค่อยทำ ยังไม่มีภาร เฮ้ยน้ำเงินน้ำเงิน เอ้ย น้ำเงินแก แต่อิม จึ๊บ ใครครับใคร พูด โอ เค โอเค เรียบร้อย โอเคโอเค พิง จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บโอเค นะครับเพื่อนๆมันก็ไม่รู้ว่าเขาจะโหวตใครนะยังหาหลักฐานไม่ได้ ตอนนี้ มีคนโหวตบี บิดว่าบิงอะมันไม่ได้อยู่กับกลุ่มอะบิดจำได้ เอ้า โอ้โหสีฟ้าครับพี่น้อง มันก็เลือกแต่งตัวละครได้ เราอยากเป็นแคทโท นี่อยากเป็นตัวนี้ หรือ ทำเหมือนพี่แป้งก็ได้นะ หรือนี่แบบนี้ ทำเหมือนพี่แป้งนะ แล้วก็เป็นกล่องของขวัญตรงนี้ เดี๋ยวเห็น มันโคตรดีเลยนะครับ แล้วก็ ตัวสีเหลือง นี่บีอยากตกแต่งให้มันสวยบีจะเอาหุ่นยนต์นะครับโรบอทประมาณนี้เหมือนที่แป้งเลยเนาะ เออเหมือนที่แป้งซีบิงนะ เราอยากตกแต่งเป็นสตาร์ก็ได้ โอเคไป ไม่รู้ว่าเรามีเคสสแกนตัวหรือเปล่า ไม่มี ตอนนี้นะครับว่าเรากำลังเดินเล่นกันชิวๆโอเคก่อน โอเค นี่หุ่นยนต์กำลังเดินทางมาอยู่ ตื้อตื้อตื้อ บอก เออ โอเค บ้านเราก็ ใช้ อะไร แพงสีไม่กล้าสาบานหรอกเนาะบิดบิดใช้โปรชุดบิดกล้าสาบานว่าบิดใช้โปรชุดเออ อ่ะเดี๋ยวดูก่อน W เฮ้ยใคร Y มี โอเค เขาบอกว่า W แต่มันไม่มี Y ไอ้คนที่พูดว่า W มันจะเป็นไอ้ น้ำตาล เลือกน้ำหน้า B พาวนะครับนี่แล้วก็กดไปโอ้โห ใครใครโดนหมดออกครับ ไม่มีอ่ะเออโอเค โอเคได้ มันไม่ได้โดนหมดเราออกไง เราก็ไม่ต้องเสียดาย เดี๋ยวไปทำอะไรหนึ่งไว้ก่อน หนึ่งไว้ก่อนยังไม่ได้ โอเค ไปไป โอ้โหมีน้ำเงิน ดูครับหุ่นยนต์ดิ หุ่นยนต์ดิครับ รู้สึกเศร้าๆหน่อยๆไหม เออรู้สึกเราเป็นคนยาก ว่าเดี๋ยวเพื่อน ว้าว ดูดิโอ้พวกเรา โอ้โห ต่อไปเราก็จะกดออกครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเข้ากลุ่มบีดนะครับ ก็ ก็ ก็ถ้าบีดเลิกบีดอะ รอเมื่อไหร่ใช่ไหมเพื่อนๆ เมื่อบีดอัดคลิปใช่ไหมแล้วบีดถ่ายลง YouTube เสร็จใช่ไหมบีดก็จะบอกเพื่อนๆว่าคลิปเนี้ย เป็นห้องของบีดบีดก็จะรอเพื่อนๆเข้ามาครับเพื่อนอย่าลืมเข้ามาแต่บีดผมยังไม่ได้ทำนะเพราะบีดลืมไปหน่อย บีดจำไม่ค่อยได้แล้ว เล่นรักกันหนึ่งตานะครับ นี่สมมติเราอยากเป็นคุณซันต้านี่ คุณซันต้าใส่ชุดนี้ปึ๊บ อ้าว แป๊บเดียวเอง นี่เป็นฆาตกรหนึ่งคน คนอยู่ว่าน้อยอยู่นะครับ แต่ quest บิดเยอะ แล้วต้องเอาประมาณนี้โอเคครับ บอกไปเสร็จแล้วปิดก็ เดี๋ยวนี่ปิดจะ ต้องใส่ไฟอีกรอบหนึ่งนะครับ หนึ่งสอง สาม สี่โอเค ต้องรีบเชื่อมต่อสายไฟทำเคสฝั่งนู้นด้วย เดินกำลังตามเราไป ทำไมบิดถึงเอานี่ ไม่ไม่ได้คิดว่ามันแตกต่างกันหรอกนะครับเพราะว่าบีดคิดว่า มันมันเท่ดีอ่ะเออบีดเลยเอามานั่นแหละเพื่อนๆก็เหมือนกันใช่ไหม เห็นตัวไหนเท่ไหนไม่มีความสามารถเพื่อนๆก็เอามา ใน Among Us มันจะไม่มีตัวละครมีความสามารถไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะมีปะตัวที่มีความสามารถ ตอนนี้นะครับสิบเอ็ดนาที โอ้โห นี่สแกนตัว แล้วก็สแกนกับหุ่นยนต์ นี่ก็คนดี สแกนไปหุ่นยนต์ก็เห็นนั่นแหละแต่ไม่มีใครเห็น เอ๊ะ อ้าวอ้าว อีฟ้าอีกน่าสงสัย เราต้องสะกดรอยตามซะสิ ห้องไหนแล้ว ไม่มีคน ไม่เราไปทำเคสดีกว่า เคสเราใกล้หมดแล้ว ตรงนี้อีก อันหนึ่ง แต่ก่อนไม่ฆ่าใครเดี๋ยวแพ้นะเฮ้ยมัน quest ไม่ขึ้นแต่ก่อนศึกษาบนหาดีกว่า quest ไม่ขึ้นเลยหรือว่าเพื่อนเราไม่ทำ quest เลย เราว่า เราว่า เราว่าเพื่อนเราไม่ทำ quest นะบีดว่านะครับเพื่อนๆนี่มันจะเป็น quest นี้อีกอันหนึ่ง ก็จะไปเชื่อมต่อ Wi-Fi อันหนึ่ง Wi-Fi แล้วโหลดต่อไปเรื่อยๆก่อนไม่ฆ่าเลย quest มันก็ไม่เสร็จเลยนะ เนี่ย นี่ผมเช็คของบีดอีกแล้ว ถึงเวลาบีต้องไปสอบสวนทุกคนแล้วครับเพื่อน นี่นะ เฮ้ย หรือว่าเขาปิดมีนักสาบุญหาจริงๆอะ quest ก็ยังไม่ขึ้นเลย quest มันขึ้นไหมเนี่ย เฮ้ยสีฟ้า อย่านะอย่านะต้องลอง อี ไม่วิมันไม่ขึ้นเหรอ เราค่อยตะกอนรู้เรื่องข้าว เฮ้ย